ค่ะ คราวนี้นะ เราก็ quilt เสร็จละนะคะ พอเรา quilt เสร็จแล้วนะคะ ก็ ตัดเท่ากับ pattern เลยค่ะ นี่นะคะ วางแล้วก็ตัดเท่า pattern นะคะ อันนี้คือชิ้นงานที่ quilt เสร็จแล้วนะคะ อันนี้จูนก็ quilt ด้วยจักรเลย ก็คือ quilt ตกร่องนะคะ ก็จะเป็นสันขึ้นมา อันนี้เราจะต้องเตรียมทำอะไรคะ คือเดี๋ยวเราจะต้องทำการกุ้น นี้เราจะได้เทคนิคในเรื่องของการกุ้นเชือกนะคะ แล้วก็การเข้าซิป อันนี้เวลาที่เรากุ้นเชือกเห็นไหมคะว่าจะมีการกุ้นแล้วก็มีการซ้อนด้วยเชือกกุ้นอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ คือเพื่อให้เกิดลูกเล่นมากขึ้นนะคะ ถ้าเป็นกระเป๋าก็จะทำให้เกิดสันขึ้นนะคะ คราวนี้อุปกรณ์ในการที่เราจะทำการกุ้นเชือกมีอะไรบ้างนะคะ เราลองมาดู ก็จะมีเชือกกุ้นสองเส้น นะคะ แล้วก็ ตรงนี้เราก็เอาผ้ากุ้นหลากหลายลายนะคะ จะสังเกตว่าไม่ซ้ำ จริงๆเราเอาเศษผ้าที่เรามีก็ได้นะคะ ก็จะเป็นสำหรับ ด้านหนึ่งสองชิ้น อีกด้านหนึ่งสองชิ้นนะคะ แล้วก็อันนี้สำหรับกุ้นเก็บตรงตรงปลายนะคะ อีกสองชิ้น แล้วก็เชือกกุ้นสองเส้นที่มีขนาดความยาวเท่ากับ ความยาวนะคะ ให้เลยออกมาเท่ากับตรงนี้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการกุ้นเชือกก่อน แล้วก็ค่อยทำการกุ้น แล้วก็จะไปทำงานที่จักรกันนะคะ คราวนี้ขนาดของผ้ากุ้นไม่ว่าจะเป็นการกุ้นเชือก ไม่ว่าจะเป็นการกุ้นเชือกหรือการกุ้นเนี่ย จะใช้ขนาดกว้างคือ สามจุดห้า เซนเหมือนปกติที่เราทำงานกันนะคะ แล้วก็ซิปกระเป๋าใบนี้จะใช้ขนาดซิป ยี่สิบ เซนนะคะ ตามในชุดคิด แต่ว่าใบนี้เนี่ย เอ่อ จะเป็น สิบห้า เซน เดี๋ยวเรามาดูว่ามีขนาดต่างกันเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าในคิดเนี่ยจะเป็น ยี่สิบ เซน แล้วก็ pattern นี่จะกว้างเท่ากับ ยี่สิบสอง คูณ ยี่สิบเจ็ด เซนนะคะ ใน pattern ในชุดคิดก็คือ ยี่สิบสอง คูณ ยี่สิบเจ็ด เซนนะคะ เดี๋ยวเราก็เตรียมอุปกรณ์ตรงนี้ไว้ก่อน เตรียมชิ้นงานไว้เพื่อจะไปกุนเชือกกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ทำการกุนเชือกกันนะคะ อ่า อันดับแรกเราก็เปลี่ยนตีนผีเป็นตีนผีกุนเชือกก่อน ตีนผีกุนเชือกก็คือเขาจะมีตัวร่องนะคะ เพื่อเวลาเดินเนี่ย ตัวนี้ค่ะ เชือกจะตกเข้าไปอยู่ตรงร่องของตีนผีพอดีนะคะ ก็อันดับแรกเราก็เปลี่ยนตีนผีก่อนค่ะ พอเปลี่ยนตีนผีเสร็จให้เราเลื่อนหลักเข็มนะคะ เลื่อนหลักเข็มให้หลักเข็มเนี่ยเอ่อมาอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อมตัว น่าจะไปทางขวานะคะ เพื่อไม่ค่อมตรงร่องนี้นะคะ เสร็จแล้วก็การกุ้นเชือกเนี่ยค่ะ ถ้าเราดูจากข้างนี้ค่ะ เหมือนมีเชือกมาอยู่แทรกระหว่างการกุ้นปกติใช่ไหมคะ ปกติเนี่ยเวลาที่เรากุ้นชิ้นงานกุ้นกระเป๋าก็คือขอบผ้ากุ้นอยู่ขอบชิ้นงานแล้วก็เย็บหนึ่งตีนผี ตอนนี้เหมือนมีเชือกกุ้นเนี่ยไปแทรกอยู่ตรงกลางนะคะ เราก็มาดูว่าเทคนิคลูกเล่นตรงนี้เราจะเสริมได้ยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นเราเอาผ้ากุ้นนะคะ หุ้มตัวเชือกกุ้นก่อนนะคะ ผ้ากุ้นหุ้มตัวเชือกกุ้น ขอบผ้ากุ้นอยู่ชิดกันเหมือนเดิมปกติ มีเชือกแทรกตรงกลางนะคะ แล้วก็เอาเข้าตีนผี เย็บปกติค่ะ เย็บปกติเลยนะ แล้วก็ เชือกอยู่ตรงกลาง แล้วก็ขอบผ้ากุ้นอยู่ขอบเท่ากัน แล้วก็หุ้มเชือกตรงนี้ก่อนเลยเราก็ได้เชือกกุ้นสำหรับจะมาตัวกุ้นตัวชิ้นงานแล้วนะคะ ตอนนี้เชือกกุ้นเนี่ยกว้างเกินไป แล้วก็มีขอบที่ไม่เท่ากันเห็นไหมคะ อาจจะไม่เท่ากันอยู่นะคะ เราก็ตัดตรงนี้ค่ะให้ได้หนึ่งตีนผีหรือว่า ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ เท่ากับขอบผ้ากุ้นที่ปกติเรากุ้นงานเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาขอบเนี้ยอยู่เสมอกับขอบชิ้นงานของเราที่ตัดเท่าแพทเทิร์นแล้ว ก็จะยังเก็บทรงกระเป๋าไว้ได้เหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้เชือกกุ้นแบบนี้ เราใช้ตีนผีเดิมนะคะ ใช้ตีนผีเดิม เราทำการกุ้นเชือกลงไปก่อนนะคะ กุ้นเชือกลงไปก่อน ขอบผ้ากุ้นอยู่ขอบชิ้นงาน ส่งเข้าตีนผีกุ้นปกตินะคะ เนี่ยค่ะ ขอบผ้ากุ้นอยู่ขอบชิ้นงาน เพราะตะกี้เราตัดผ้ากุ้นเนี่ยให้ได้ ศูนย์จุดเจ็ด หรือหนึ่งตีนผีแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ขอบผ้ากุ้นอยู่ขอบชิ้นงาน แล้วก็เดินขอบตีนผีพอดี แล้วก็ใช้ตีนผีกุ้นเชือกเหมือนเดิม นะคะ นี่เราก็กุ้นเชือกละ อันนี้เราก็ใช้ ผ้ากุ้นนะคะ ปกติ ตัดสูตร สามจุดห้า เซนนะคะ คราวนี้เรากุ้นชิ้นงานปกติ แต่เรายังคงใช้ตีนผีกุ้นเชือกอยู่นะคะ แล้วก็ ส่งเข้าชิ้นงาน ส่ง ส่งชิ้นงานเข้าจากปกตินะคะ หนึ่งตีนผี เห็นไหมคะ ก็คือตรงร่องของตีนผีเนี่ยเขาจะค่อมตัวเชือกพอดีนะคะ แล้วก็เย็บหนึ่งตีนผี ขอบผ้ากุ้นอยู่ขอบชิ้นงานเหมือนเดิมเลยค่ะ เพียงแต่มีตัวเชือกกุ้นเนี่ยแทรกอยู่นะคะ เป็นตรงกลางเพื่อให้เกิดลูกเล่นเพิ่มขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้เชือกกุ้นแทรกอยู่ระหว่างชิ้นงานกับผ้ากุ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เก็บกุ้นตามปกตินะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนเก็บกุ้นเนี่ยทำยังไง คราวนี้เรากุ้นเสร็จแล้วนะคะ สองข้างเห็นไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการเก็บกุ้นกันนะคะ มาดูวิธีการเก็บกุ้นว่าจะทำยังไงนะคะ อันนี้ เราได้ทรงกระเป๋า ตัดตรง เพราะฉะนั้นใยเนี่ยเราก็ต้องเก็บทรงกระเป๋าไว้ให้เขาด้วย วิธีการก็คือนะคะ เวลาที่เก็บกุ้น ผ้ากุ้น สามจุดห้า เนี่ยเขาคำนวณมาแล้วว่าเย็บหนึ่งตีนผีตลบกลับจะพอดีนะคะ เราใช้เข็มหมุดในการกลัด พับผ้ากุ้นครึ่งหนึ่งนะคะ ผ้ากุ้นเนี่ยจะพับครึ่งหนึ่งพอดีมาชนกับขอบชิ้นงานนะคะ ใช้เล็บเนี่ยค่ะ พยายามจิกลงนะคะ ให้ใยเนี่ยเขาไม่ม้วนกลมแบบนี้ เขาไม่ม้วนกลมนะคะ จะต้องให้ใยอยู่ในลักษณะเก็บทรงกระเป๋าเอาไว้ พับครึ่ง แล้วก็ดัน ใช้เล็บเนี่ยค่ะ แอบจิกข้างหลังนะคะ ดึงผ้ากุ้นขึ้นเพราะว่าเป็นผ้าผ้าเฉลียง นะคะ มันมีความยืดหยุ่น ค่อมลงไปตรงเส้นที่เราเย็บหนึ่งตีนผีเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็เข็มหมุดเนี่ยค่ะ หันเข็มหมุดหันเข้าหาตัว ใช้ปลายเข็มเนี่ย กลัดที่ผ้า กุ้นที่เราพับนะคะ ค่อมไปที่เส้น ค่อมตรงเส้นเลยพอดีนะคะ เส้นที่เราเย็บตะกี้หนึ่งตีนผี แล้วก็ตลบเข็มหมุดกลับขึ้นไปเหมือนเรามวยผมอะค่ะ เหมือนคนจีนมวยผมหรือคนสมัยก่อนที่เขามวยผมนะคะ เราก็ทำแบบนี้ค่ะ พับครึ่งนะคะ ดึง ดึงขึ้นนะคะ จับตรงนี้ใช้เล็บจิก รักษาทรงของใยเอาไว้ก็คือขอบของแพทเทิร์น ดึง ดึงผ้ากุ้นขึ้นให้ค่อมไปที่พอดีกับเส้นของที่เราเย็บตะกี้หนึ่งตีนผีนะคะ หัวเข็มหมุดหันเข้าหาตัว ปลายเข็มอะค่ะ อยู่ที่ ผ้ากุ้นที่พับเอาไว้แล้วก็ เอ่อกลัดไปที่ขอบของเส้นที่เราเย็บหนึ่งตีนผีนะคะ เข็มหมุดตลบกลับขึ้นข้างบนเหมือนมวยผมนะคะ แล้วก็สังเกตว่า เอ่อ เข็มหมุดนะคะ ตรงปลายไม่มียื่นออกมานะคะ เรากัดแบบนี้ค่ะ ให้แข็งแรง ก็คือกัดไปทั่วทั้งตรงนี้เลยนะคะ รอบเลยทั้งเส้น อือหือ คราวนี้เวลาที่สอยเราสอยยังไง เราก็คือจะสอยเหมือนชายกระโปรง อันนี้จูนขออนุญาต เอ่อ สอยก่อนเลยนะคะ จริงๆจะต้องกัดเข็มหมุดให้ยาวไปก่อนนะคะ วิธีการสอยก็ เอ่อ เราเก็บปมเขาสอดเข้าไปข้างใต้นะคะ แล้วก็ เอ่อ วิธีการสอยก็คล้ายๆกับการแอปชิ้นงาน เพียงแต่ว่า เอ่อ การสอยเนี่ยคือสอดเข้าไปในข้างใต้ของผ้าสันทบที่เราพับทบเอาไว้นะคะ เวลาลงลงให้ตรงๆ ไม่ยื่นไปข้างนอก ไม่ยื่นไปข้างหน้า คล้ายแอปปิเก้นะคะ แต่ไม่เหมือน แอปปิเก้นี่จะดันขึ้นมาที่สันผ้าที่พับ แต่วิธีนี้คือการสอย คือสอดเข้าไปที่ เอ่อ ผ้าสันทบ เห็นไหมคะ เราจะสอดเข้าไปตรงกลางนะคะ แล้วก็ดันขึ้น เวลาลงนะคะ ลงไปตรงๆ ไม่ยื่นไปข้างนอก ไม่ยื่นไปข้างหน้า สะกิดแค่ใยนะคะ แล้วก็พอเข็มขึ้นมานะคะ ให้เราสอดเข้าไปที่ เอ่อ ผ้ากุ้นที่เราทบเอาไว้เห็นไหมคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดันขึ้น อือฮึ ก็สอยแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆ ลงไปตรงๆ ไม่ยื่นไปข้างนอก ไม่ยื่นไปข้างหน้า สะกิดเข้าไปที่ใยนะคะ แล้วก็ให้อยู่แนวเดียวกับที่ตะกี้เราตีนผีที่เราเย็บเอาไว้หนึ่งตีนผี แล้วก็ดันขึ้นมาปุ๊บ สอดเข้าไปใน เอ่อ ผ้ากุ้นนะคะ ตรงสันทบ แล้วก็ตลบขึ้นมา ตีนผีฝีเข็มก็ประมาณ สองถึงสาม มิลนะคะ ตรงนี้ก็จะเรียบ แล้วก็สอยแบบนี้ค่ะ กลัดหมุดก่อนนะคะ ขอ อันนี้จูนขออนุญาตสอยเลย แต่จริงๆต้องกลัดหมุดให้ ให้ ให้ครบ แล้วก็สอยแบบนี้ให้เสร็จทั้ง ทั้งด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำซิปต่อกัน อือฮึ คราวนี้นะคะ เราก็เก็บกุ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นะคะ ก็คือได้ เอ่อ เส้นที่มีช่องไฟของผ้ากุ้นเนี่ยขนาดเท่ากันนะคะ คราวนี้เราจะมาใส่ซิปกันนะคะ ซิปก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ อันนี้จูนใช้สีให้มันดูง่ายขึ้นนะคะ อ่า เราอาจจะเลือกเป็นสีดำก็ได้แล้วแต่นะคะ เอ่อ แต่คราวนี้ใช้สีขาว อือฮึ ปุ๊บ เราจะใส่แบบนี้นะคะ เอ่อ ลักษณะของ เอ่อ ขนาดที่ใส่เนี่ย จูนจะใช้คือขอบผ้าซิปอยู่ขอบผ้ากุ้น นะคะ ในกรณีที่เรากุ้นเนี่ยคือหนึ่งตีนผีเรียบร้อยสม่ำเสมอ เราขอบผ้าซิปอยู่ขอบผ้ากุ้น ลักษณะของการวางซิปโดยขนาดแบบนี้ ซิปออกมาจะโชว์ เห็นไหมคะ จะโชว์เนื้อของซิปให้เราเห็น โชว์ฟันซิป โชว์เนื้อซิปนะคะ แปลว่าแต่ละแต่ละชิ้นงานเนี่ยไม่ใช่ว่าเอาขอบผ้าซิปอยู่ขอบผ้ากุ้นเสมอไป แต่อันนี้ต้องการโชว์ผ้าซิป โชว์ฟันซิปก็จะใช้ขอบผ้าซิปอยู่ขอบผ้ากุ้นนะคะ แล้วก็กลัดเข็มหมุดขึ้น อย่างเงี้ยค่ะ ห่างประมาณสอง เอ่อ สองเซนนะคะ ขอบผ้าซิปอยู่ขอบผ้ากุ้น กลัดเห็นไหมคะ ก็ทะลุถึงแค่ตัวใยนะคะ แล้วก็เอ่อตัวเข็มไม่ต้องยื่นออกไปเยอะๆแบบนี้แล้วนะคะ บาดเจ็บตอนที่เราจะทำงานนะคะ ขอบผ้าซิปอยู่ขอบผ้ากุ้น แล้วก็กลัดหมุดก่อนนะคะ กลัดไปถึงแค่ตรงส่วนของใยไม่ต้องทะลุไปถึงข้างหน้านะคะ อย่างนี้ ขอบผ้าซิปอยู่ขอบผ้ากุ้นนะคะ แล้วก็เราจะเย็บนะคะ คราวนี้เนี่ยตัวซิปนะคะ ตัวซิป ถ้าเราดู ซิปเนี่ยจะมีสองเส้น อันนี้คือตัว ตัวของขอบขอบบนนะคะ แล้วก็เราจะเห็นว่ามีเส้นซิปอยู่สองเส้น ก็คือเส้นนี้เส้นนี้ให้เราอยู่เส้นบนนะคะ เวลาที่เย็บก็ ซ่อนปมไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ เหมือนเวลาเราเย็บ กุคริ้วอะค่ะ ก็คือซ่อนปม อันนี้จูนใช้สีให้เห็นชัดเจนนะคะ จริงๆเราควรใช้สีเดียวกับตัวเนื้อผ้าซิปนะคะ อันนี้ให้เห็นชัดเจน เราถอยหลังหนึ่งฝีเข็ม เดินหน้าประมาณครึ่งเซนได้เลยนะคะ แล้วก็ ดึงนิดนึง ถอยหลังมาครึ่งจังหวะ เห็นไหมคะ ไม่มาถึงตรงนี้นะคะ แค่ครึ่งจังหวะ แล้วก็เดินหน้า แต่ให้อยู่บนเส้นของผ้าซิป เส้นแรกนะคะ เดินหน้า แล้วก็เดี๋ยวถอยหลังแค่ครึ่งจังหวะนะคะ แล้วก็ถอยหลังแค่ครึ่งจังหวะ เห็นไหมคะ ไม่มาถอยหลังเต็มนะคะ ก็คือถอยหลังแค่ครึ่งจังหวะปึ๊บนะคะ ถอยหลังครึ่งจังหวะ เดินหน้าประมาณครึ่งเซน แล้วก็ทะลุถึงแค่ตัวใยนะคะ ไม่ถึงข้างหน้านะคะ นี่นะคะ ถอยหลังครึ่งหนึ่ง แล้วก็เดินหน้าประมาณครึ่งเซน เนี่ยค่ะ เราก็จะเห็นฝีเข็มข้างบนเนี่ยเป็นเหมือนเส้นประ นะคะ คราวนี้ถ้าเราลองมาดูภาพกันว่าลักษณะแบบนี้อ้าวแล้วจะแข็งแรงไหมทำไมไม่ด้นถอยหลังชิดเลยนะคะ ก็คือเอ่อ แบบนี้นะคะ เราแทงขึ้นแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ มีการวนแบบนี้ค่ะ แต่เราจะถอยหลังแค่ครึ่งเดียวเห็นไหมคะปึ๊บเดินหน้า ครึ่งฝีเข็มถอยหลังแค่ครึ่งจังหวะแบบนี้ค่ะ ครึ่งครึ่งจังหวะเดินหน้าครึ่งจังหวะอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะว่าข้างบนเนี่ยเราจะเห็นฝีเข็มเป็นเส้นประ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 นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ซิปเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงเพราะมีการย้อนแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเส้นยาวอยู่ภายใต้ใยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยแข็งแรงแล้วก็ เพื่อเป็นการหลอกในเรื่องของ ฝีเข็มเนี่ยเพื่อให้พอดูเป็นเส้นประก็จะทำให้ดูสวยงามมากขึ้นนะคะ แต่ยังคงความแข็งแรงไว้อยู่นะคะ เราก็เดินเส้นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนตลอดแนว อ่าฮะ คราวนี้เวลาที่จะใส่ข้างหนึ่งทำยังไงอะคะ ให้เราตวัดตตวัดนะคะ กลับด้านมาทางนี้ นะคะ นี้สมมุติว่าเราใส่เสร็จแล้วนะคะ ให้เรา ตลบกลับมาอีกด้านหนึ่ง อันนี้กรณีที่ใส่เสร็จจูนข้ามไปก่อนนะคะ เราสอยเสร็จแล้วด้านนี้นะคะ ตวัด กลับมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ให้ขอบซิปตรงนี้เสมอกัน แล้วก็กระหมุดเหมือนเดิมค่ะ ขอบผ้าซิป อยู่ขอบผ้ากุ้น ขอบผ้าซิปอยู่ขอบผ้ากุ้นนะคะ แล้วก็กลัดเข็มหมุดเหมือนเดิม ทำแบบนี้นะคะ ห่างกันประมาณสองเซนไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะ เก็บซิปแบบนี้ก่อน เย็บซิปในเส้นตรงนี้ก่อนสองด้านนะคะ เห็นไหมคะว่าหัวซิปคว่ำลงนะคะ ขอบผ้าซิปอยู่ขอบผ้ากุ้นเราเย็บแบบนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะมีขั้นตอนการเก็บชายซิปยังไงบ้างนะคะ ก็ให้ทำลักษณะแบบนี้ก่อน อันนี้นะคะเราก็ทำ เย็บ ติดซิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยวิธีแบบนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองมาดูก็คือข้างบนนะคะ เราจะเห็นเป็นเส้นปะ เห็นไหมคะ เป็นเส้นปะจูนใช้ได้สีให้เห็นชัดนะคะ จริงๆควรใช้สีเดียวกับตัวเนื้อซิปผ้าซิปนะคะ แล้วก็เราลองดูข้างล่างเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แน่นหนา เห็นไหมคะ แน่นหนาเพราะมีการวนวน เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าสีชมพูที่วนแต่เราสีฟ้าเนี่ยก็คือทั้งแถบเนี่ยจะถูกเอ่อได้เนี่ยอยู่บนเนื้อผ้าซิปกับตรึงติดกับชิ้นงานนะคะ นั่นคือก็คือค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็คราวนี้เดี๋ยวเรามาเก็บตัวชายซิปเพราะว่ายังเพเยออยู่นะคะ เราก็วิธีการเก็บ ง่ายๆไม่ยุ่งยากตรงนี้สนุกด้วยค่ะ ก็เราเก็บปมก่อนนะคะ เก็บปมก่อน อือหือ แล้วก็ ขึ้นมา ตรงนี้คล้ายแอปพลิเก้เลยค่ะ คล้ายแอปพลิเก้แบบไม่ต้องพับ นะคะ ก็ลงไปตรงๆนะคะ ลงไปตรงๆ ไม่ยื่นไปข้างนอก ไม่ยื่นไปข้างหน้า เอ่อ สะกิด ไปถึงแค่ตัวใหญ่ทะลุขึ้นมาเนี่ย เอ่อ มาที่หน้าผ้าเลยค่ะ หน้าผ้าซิป อย่างเงี้ยค่ะ แทงทะลุขึ้นมาเลย ฝีเข็มก็ประมาณ สองสาม มิลนะคะ เห็นไหมคะ ปึ๊บ ตรงนี้ค่ะจะสนุก แล้วก็ให้ผ้าซิปค่อมกับตัวผ้ากุ้นเก็บให้เรียบร้อย นะคะ ทะลุลงไปถึงแค่ใยขึ้นมาแบบนี้ เนี่ยค่ะ เราก็จะเก็บ ให้ เอ่อ ขอบซิปเรียบร้อย นะคะ เห็นไหมคะ ขอบผ้าซิปก็จะ เอ่อ ไม่เพเยอขึ้นมานะคะ ใช้งานไปเรื่อยๆก็จะ เอ่อ ไม่ซิปไม่หลุดง่ายนะคะ ผ้าซิปก็จะไม่ เอ่อ เพเยอขึ้นมา แล้วก็เรียบร้อยด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ปึ๊บ ก็จะติดตรงนี้เพเยอตรงนี้ก็จะติดเรียบร้อย แล้วก็ทำด้านนี้ แล้วก็ทำทั้งสองด้านนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะได้มาทำอะไรคะ พอเราเก็บตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำการเก็บ ผ้ากุ้น ตรง เนี่ยค่ะ เราได้กระเป๋าแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บ เอ่อ ตัวข้างกระเป๋ากันว่าเราจะมีวิธีการทำตรงนี้ยังไงนะคะ เพื่อออกมาเป็นกระเป๋าทรงแบบนี้ อันนี้คือซิปไซส์ยี่สิบนะคะ แพทเทิร์นก็คือ สิบเจ็ด คูณ ยี่สิบสอง เซน ถ้าซิป สิบห้า นะคะ จูนใช้แพทเทิร์นคือ ยี่สิบ คูณ สิบเจ็ด เซนนะคะ เอ่อ โทษทีค่ะ ยี่สิบสอง คูณ สิบเจ็ด เซน ก็แล้วแต่จะไซส์เล็กไซส์ใหญ่ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าไซส์ในชุด kit ทำออกมาแล้วจะเป็นหน้าตาเป็นขนาดแบบไหนนะคะ เก็บซิปกันก่อน ค่ะ ตอนนี้เราใส่ซิปเสร็จแล้วนะคะ พอใส่ซิปเสร็จแล้วก็จะเหลือชายชายใช่ไหมคะ ที่ยังไม่สวยงามแล้วก็ยังมีเปิดทั้งสองด้านอยู่นะคะ ก็คือจะเหลือเป็นชายชายแล้วก็ยังเปิดอยู่นะคะ เราก็เย็บหนึ่งตีนผีนะคะ พอเย็บหนึ่งตีนผีเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาผ้ากุ้นนะคะมาวาง แล้วก็เย็บหนึ่งตีนผีให้เผื่อด้านบนหรือเผื่อเผื่อทั้งสองปลายปลายทั้งสองด้านไว้หนึ่งเซนหนึ่งเซนนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ พอเราเย็บหนึ่งตีนผีเราเหลือไว้หนึ่งเซนหนึ่งเซนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเก็บกุ้นแบบนี้กันนะคะ คราวนี้เรามาดูว่าวิธีการพับกุ้นตรงนี้ยังไง ก็จริงๆแล้วก็จะเหมือนเอ่อตอนที่เราใส่ซิป เพียงแต่ว่าที่เราเหลือชายไว้หนึ่งเซนเพราะว่าอะไร ตรงนี้นะคะ ประมาณหนึ่งเซน เราเหลือตรงนี้หนึ่งเซน ตะกี้เรามันเปิดอยู่ใช่ไหมคะ เราเย็บปิด ใส่ผ้ากุ้นเสร็จ เหลือไว้หนึ่งเซน เราก็พับค่ะ ตรงนี้เพื่อพับเก็บตรงนี้ให้เรียบร้อย เนี่ยค่ะ จะได้พับตรงนี้เก็บให้เรียบร้อย เห็นไหมคะ เวลาสอยเก็บตรงนี้ก็จะเรียบนะคะ อือหือ อันนี้เราจะพับอย่างนี้ยังไง เราก็ใช้เข็มหมุดนะคะ ตรึงไว้ก่อน ตรึงเขาไว้ก่อน นะคะ พอตรึงเสร็จแล้วเราก็บิดมานิดนึงค่ะ ปกติเราจะตรงๆนะ ถ้าตรงๆตรงนี้มันจะบานออก แล้วก็แอบทริกทริกก็บิดเข้ามานิดนึงนะคะ พับครึ่งเหมือนเดิมค่ะ พับปกติ แล้วก็เราก็ดึงผ้ากุ้นขึ้นมาให้ค่อมกับเส้นที่เราเย็บหนึ่งตีนผีของเราตะกี้นี้ เหมือนเดิม อือหือ ค่ะ ปึ๊บ แล้วก็เข็มหมุดหันเข้าหาตัวนะคะ ปลายเข็มปักไปที่ตรงผ้ากุ้นที่พับอยู่ แล้วก็ตลบเข็มกลับขึ้นไป อือหือ นะคะ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ใช้นิ้วนะคะ อย่าลืมรักษาทรงก็คือเก็บใยไว้ทั้งหมดไม่ให้ใยม้วน แล้วก็ใช้นิ้วจิกเอาไว้นะคะ แล้วก็พับผ้ากุ้นขึ้น แล้วก็ดัน ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ แอบเห็น เห็นนิ้วสองนิ้วไหมคะ ตรงนี้แอบจิกเอาไว้นะคะ พยายามรักษาทรงของใยทรงกระเป๋าเก็บเอาไว้ แล้วก็พับขึ้นมาให้ถึงตรง เอ่อ เส้น พอดีเส้นเลยนะคะ ไม่เลยออกไปไม่เลยเข้ามา พับเส้นแล้วก็ เอ่อ เข็มหมุดหันเข้าหาตัว ปลายเข็มปักไปที่ตรงผ้ากุนที่เราพับนะคะ แล้วก็ค่อมไปที่ เอ่อ เกี่ยวค่อมไปตรงเส้นที่เราเย็บหนึ่งตีนผี แล้วก็ ตลบตวัดเข็มหมุดขึ้นไปนอนๆ แล้วก็ปักขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็คือทำไปทั้งตลอดแนวเหมือนเดิมเห็นไหมคะ ไม่มีเข็มอะไรออกมาให้เราบาดเจ็บนะคะ แล้วก็สอยเหมือนเดิม สอยเหมือนกับที่เราสอยตรงผ้ากุ้น ก็จะได้แบบนี้ออกมาเห็นไหมคะ ได้แบบนี้ออกมาทั้งสองข้างนะคะ ก็เก็บตรงนี้ให้เรียบร้อยกันก่อน ค่ะ คราวนี้ก็เราก็เก็บกุ้นสองข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำตัวก้นกระเป๋าตรงนี้ให้มันเป็นทรงขึ้นมานะคะ ตอนนี้มันยังเรียบๆอยู่นะคะ ก็ เปิดขึ้นมา เปิดซิปขึ้นมานะคะ พับค่ะ พับตรงนี้ขึ้น พับ พับ พับผ้ากุ้นลงนะคะ พับตรงที่ส่วนที่เรากุ้นลง แล้วก็ เอ่อ ให้มาอยู่จุดกึ่งกลางตรงนี้ เห็นไหมคะ ตรงกลางกระเป๋า นี่นะคะ กลางกระเป๋าตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้กลางกระเป๋า เราพับผ้ากุ้นลง แล้วก็หักตรงนี้แหลมๆนะคะ ให้ผ้ากุ้นกับผ้ากุ้นเชื่อมต่อกันเห็นไหมคะ ผ้ากุ้นตรงนี้เชื่อมต่อกับผ้ากุ้นตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ตรึงค่ะ ใช้เข็มตรึง สอดเข้าไปข้างในนะคะ เก็บ ปมก่อน จูนใช้ด้ายคิ้วสองเส้นนะคะ ใช้ด้ายคิ้วสองเส้นจะได้แข็งแรงหน่อย เราก็เก็บปมเหมือนเวลาเราคลิ้วนะคะ แล้วก็สะกิดข้างหลังนิดนึง ให้เอ่อเหมือนเราตรึงอะค่ะ ตรึงขึ้นมาตรงนี้เลย เนี่ยค่ะ เรากำลังทำก้นส่วนตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตรึงขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็สะกิดข้างบนอีกนิดนึงนะคะ ตรึงลงไปข้างล่าง ทะลุผ่านลงไปเลยค่ะ นี่ ดึงขึ้นมา สะกิดข้างหลังอีกนิดนึง ข้างในอะนะคะ ขึ้นมา เนี่ยค่ะ ใช้ด้ายคลิ้วสองเส้นนะคะ ก็ตรึงขึ้นมาตรงนี้ จะค่อนข้างแข็งนิดหนึ่ง ไม่เป็นไร ก็ทำอีกด้านหนึ่งนะคะ นี่ใช้นิ้วนะคะ ทิ่มลงไป จิ้มลงไปที่ตรงมุม พับผ้ากุ้นลงนะคะ จับเนี่ยค่ะ ใช้นิ้วจับแบบนี้นะคะ พับ ใช้นิ้วตรงนี้ เห็นไหมคะ สอดเข้าไปแบบนี้ แล้วก็จับตรงนี้นะคะ พับมาที่กึ่งกลางให้มาชนกัน เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มาชนกันที่กึ่งกลาง ก็คือตรงนี้ เนี่ยค่ะ เรากำลังจะทำลักษณะแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ พอชนกันที่กึ่งกลางแล้ว นะคะ เราก็ค่อมมาเลยค่ะ พาดมา เห็นไหมคะ แล้วก็ตรึงลงไปข้างหลัง แล้วก็สะกิดข้างหลังนิดนึงนะคะ กลับขึ้นมาใกล้ๆที่เดิม ตอนนี้เรากำลังตึงให้เขา ประสานกันอยู่ นะคะ นี่ ดึงเลยค่ะ ดึงขึ้นมานิดนึง แล้วก็ ข้ามมานะคะ ตึงอย่างนี้ค่ะ ให้เรา เอ่อ หลายๆรอบให้เรารู้สึกว่าเขาแข็งแรงติดแน่นแล้วนะคะ เราใช้ด้ายคิ้วคู่ก็จะทำให้แข็งแรงมากขึ้น เพราะว่าด้ายคิ้วเนี่ยมีความเหนียวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นเส้นคู่อีก เนี่ยค่ะ แล้วก็ครอบจน จนเรารู้สึกว่ามันแข็งแรงแล้วแหละ ไม่หลุดละ นะคะ สักสี่ครั้งก็ได้ค่ะ กำลังดี แทงทะลุขึ้นมาเลยนะคะ ข้ามมา แล้วก็ทำปมข้างใน นะคะ เหมือนกับเราเย็บคิ้วอะค่ะ ก็ทำปมนะคะ แล้วก็ ที่โคนเราก็ใช้นิ้วกดเอาไว้นะคะ ดึงขึ้นมา แล้วก็ดึงหารูเดิมเลยค่ะ แล้วก็ กลับเข้าไปที่รูเดิมเพื่อที่จะเก็บปม นะคะ เหมือนกับเวลาเราทำคิ้วเลย เราก็ตัดฉีกได้เลย นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ข้างหนึ่งละ แบบนี้ เราก็ทำแบบนี้ค่ะ สองด้าน นะคะ ก็จะได้กระเป๋า coin purse ขึ้นมาหนึ่งใบ ใส่ เครื่องสำอางก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ทำอีกด้านหนึ่งก็จะได้กระเป๋าแบบนี้ออกมา เนี่ยค่ะ ลักษณะนี้ อันนี้คือซิปสิบห้าเซน อันนี้คือซิปยี่สิบเซน ขนาดก็แบบนี้นะคะ คราวนี้ในชุดคิดก็จะมีกระดุมผ้าแบบนี้ให้เราตรึงเพื่อปิด อาจจะปิดตรงรอยที่เป็นฝีเข็มตรงนี้ค่ะ แล้วก็เย็บตรึงปกตินะคะ หรือถ้าเกิดที่บ้านใครมีกระดุมมาตกแต่งก็ใช้กระดุมตกแต่งก็ได้ ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ว่าในชุดคิดเนี่ยจะเป็นกระดุมผ้า กระดุมปั๊มอะค่ะ จะใช้ผ้าปั๊มให้นะคะ ให้เข้ากับสีของเอ่อชุดคิด ก็จะได้กระเป๋า coin purse ขึ้นมา น่ารักน่ารักนะคะ เขามีทรงแข็งแรงได้ด้วยก็เพราะว่าเอ่อมีเชือกกุ้นที่ทำให้ทรงเนี่ยสวยงามนะคะ ก็เราก็จะได้กระเป๋า coin purse ที่สำเร็จละนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ